รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation bim ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับเพราะนี่คือรายการใหม่ ที่เริ่มในศักราชใหม่ เวลาหัวหน้าคณะนะครับท่านอาจารย์พิเชษฐ์วิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ บ้านเมืองไทยเราเนี่ยเรามี biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพที่เยอะจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีพืชประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิดนะในบ้านเรานะคราวนี้อเมริกามีแค่
ใช่
สองสามพัน
คือเขาบอกว่าเราชนะอเมริกาชนะญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แต่เรา leverage ไม่ค่อยเป็น
ถูกต้องครับ
นะฮะก็คือเราก็วางเรี่ยราดแรงบันดาลใจอะไรไปเห็นอะไรยังไงเข้าอาจารย์ถึงบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ได้
ภูมิปัญญาชาวบ้านอาจารย์
อ่าโอเคครับ
ครับคือมังคุดก็อยู่ในตำราแพทย์แผนโบราณ
ค่ะ
ว่าเปลือกเนี่ยฝนกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหายนะ
ฮะ
แล้วก็ดื่มต้มต้มกับน้ำดื่มแล้วก็แก้ท้องร่วงได้
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงที่เริ่มทำงานวิจัยหลังจากกลับจากอเมริกานะก็มีลุงเขียวพัชรินทร์
ฮะ
นักการภารโรงที่ทำความสะอาดห้องแลบผมบอกว่ารู้อาจารย์มังคุดนี่มันดีนะ
อืม
ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ แล้วเกิดความรู้สึกกับความเชื่อชาวบ้านก็มีอย่างนี้ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วตำราก็เขียนไว้ชัดเจน
แต่เชื่อว่าตอนเด็กๆอาจารย์ก็ต้องเคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าผมก็เคยเห็นก็คือมีชาวบ้านเขาเอาเปลือกมังคุดมาตากไว้หน้าบ้านเขาอะนั้นเพราะฉะนั้นการที่พอลุงเขียวพูดอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะมีแนวโน้มในการจะเชื่อได้เพราะเราเคยเห็น
อันนี้ก็ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าเออเราเพิ่งได้ยินเราเห็นมาก่อน
ครับ ครับงานวิจัยของเราเริ่มจากตรงนั้น
ฮะ
เราก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นคงขอเอาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ปัจจุบัน
ฮะ
เข้าไปจับแล้วดูซิว่าพื้นฐานของมันเป็นอย่างไรแล้วจะมีโอกาสพัฒนาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่
ฮะ ครับ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้วนะฮะอาจารย์ครับ
ฮะอืมอาจารย์ใช้เวลานานมากนะฮะ
ครับ ก็ก็คนคนไม่เคยเก่งก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนา
<laughs> ทีนี้เวลาที่เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะมีคำว่า
ครับ
extract
ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่าการสกัด
ใช่ครับ
นะครับ คำว่าสกัดนะคุณผู้ชมครับคือสิ่งใดๆก็ตามที่มีอยู่เนี่ยมันจะมีของดีและของไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืม
extract นี่ก็คือเขาจะดึงเอาของดีมาใช้งานและเอาของไม่ดีเนี่ยทิ้งไป
ครับ
ในเปลือกมังคุดมีอะไรดีมีอะไรไม่ดีคะ
อาจารย์เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เลย
แน่
<laughs> คือในเปลือกมังคุด <laughs> เดี๋ยวได้ผมต้องไปเก่งทางด้านวรรณคดีเหมือนกับอาจารย์เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์
จบวรรณคดีค่ะ ค่ะ
ก็ก็ในเปลือกมังคุดมันก็จะมีสารสีม่วงสีสีดำๆเนี่ยซึ่งคล้ำๆซึ่งเราเรียกว่าแทนนินนะฮะแทนนินก็มีประโยชน์อยู่บ้างอ่ะแต่ว่าถ้ากินเยอะๆจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อ่า
ในเรื่องทำให้เนื้อเยื่อหดตัวนะครับเรากินชาเข้มๆนะฮะสักแก้วสองแก้วนะฮะวันรุ่งขึ้นเราก็จะท้องผูกนะเพราะเนื้อเยื่อมันจะหดตัว
อืม อ่าฮะ อืม ค่ะ
บริถ้าเราทานต่อเนื่องมันเข้าไปตับในไตมันก็จะสะสมที่ตับไตก็จะมีปัญหากับตับกับไต
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำก็คือต้องตระหนักว่าไอ้เปลือกมังคุดที่เราจะมาใช้เนี่ยมันมีสารที่ดีอยู่นะก็คือทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้แต่
อ่า
อะไรที่มันเป็นโทษต้องเอาออกไปก่อนอ่า
อาจารย์ก็เอาแทนนินออกและไอ้ตัวดีมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวดีเนี่ยคือสารที่เราตั้งเรียกว่า จี เอ็ม วัน
อืม
คือสารที่เรานักวิทยาศาสตร์ว่าอยู่ในกลุ่มแซนโทนนะครับก็เราก็พิสูจน์แล้วว่าไอสารตัวนี้มันปลอดภัยไร้ผลเคียงข้างเคียง
ค่ะ
ใช้ระยะสั้นระยะยาวปริมาณมากปริมาณน้อยตามหลักพิษวิทยาทั่วไปตอนนั้น
ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ไว้วางใจว่าถ้าหากว่าแม้มันปลอดภัยแต่ถ้าหากมีการใช้ระยะยาวนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสสะสมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมุ่งต่อไปก็คือว่า
อ่า
ประโยชน์ที่เกิดจาก จี เอ็ม วัน เนี่ยมันจะไม่สร้างปัญหาให้กับผู้บริโภคในระยะยาว
ที่เขาเรียกว่าผลข้างเคียง
ใช่ครับเมื่อเป็นเช่นนี้หลังจากที่เราวิจัยเกี่ยวกับ จี เอ็ม วัน แล้วก็พบว่ามันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากนะอาจารย์
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ต้านการอักเสบได้เป็นสามเท่าของแอสไพรินนะฮะ
อ่า
แล้วก็เป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
อาจารย์ก็ต้านอนุมูลอิสระปัจจุบันนี้เราก็โอ้ใช้กันเยอะมากนะฮะแล้วสิ่งสุด
<laughs> เอาง่ายๆทำให้ไม่แก่กันแล้วกันเวลาที่เราจะพูดภาษาชาวบ้านเนาะ
<laughs> ครับและสิ่งสุดท้ายก็คือว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย
อ่า
เราก็ต้อง ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราอาจจะเป็นนักศึกษากลุ่มแรกๆนะฮะ
ฮะ
ที่เอาสารสกัดจากมังคุดไปฆ่าเซลล์มะเร็งนะ
อืม
โดยที่ทำที่สภาวิจัยสถาบัน มะเร็งแห่งชาตินี่แหละนะครับโดยนางสาววิราวันตอนนั้นเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอยู่
ฮะฮะ ครับ
นะครับตอนนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดรวิราวันแล้วนะครับ
<laughs>
ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านมังคุดคนแรกนะครับครับก็จากตรงนั้นเองเนี่ยเราบอกโอ้โหประสิทธิภาพมากมายอย่างนี้ก็
ทำเรื่องมังคุดนะฮะ
จี เอ็ม วัน เราสักวันหนึ่งเนี่ยคงจะมีโอกาสได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆ
ฮะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงที่ว่ามันอาจจะมีการสะสมเยอะถึงแม้ว่าเราแน่ใจแล้วว่ามันปลอดภัยมากๆนะครับ แต่เราคิดว่า เอออยากกันนั้นเลย เราก็พอมีรู้เรื่องของศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์อยู่บ้าง
ฮะ
คือกรณีที่เรา จี เอ็ม วัน ไป ผสมกับสารอื่นซึ่งมีคุณสมบัติลักษณะคล้ายๆกัน
ฮะ
แล้วให้มันบวกกันซะ
ฮะ
ผสมกันแล้วหนึ่งบวกหนึ่งไม่ให้มันเป็นสองอาจารย์
ฮะ
ก็ให้มันเป็นสี่เป็นห้านะฮะ
ฮะ
ที่อาจารย์พยายามใช้บ่อยๆ reinforce คือการเสริมฤทธิ์กันนะฮะ
ฮะ
ก็เราก็มีงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกสกัดมาแล้วก็ผสมกัน
ฮะ
แล้วก็ให้เกิดการเสริมฤทธิ์จนกระทั่งได้สารผสมซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมมากๆครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้ทำเป็นยาดิครับอาจารย์ทำเป็นอาหารเสริม
ใช่ครับ
ทำไมอาจารย์เลือกที่จะเป็นอาหารเสริมมากกว่าเป็นยา
คือในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำเป็นอาหารเสริมนะครับเราก็คิดว่ามันจะมีการเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมมันก็เป็นเป็นเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้นะฮะถ้าไปเป็นยาแล้วมันก็จะถูกต้องถูกสั่งด้วยหมอนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็คือต้องผ่านขั้นตอนการพิสูจน์และก็พัฒนาโดย
อืม อืม
ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งโอ้โห เงินทุนมากมายมหาศาล
แต่ที่เกิดขึ้นจากคณะชุดนี้นะมันเกิดมีอะไรต่างๆที่เข้ามา fortify มาเสริมกำลัง หลายคนไม่เข้าใจเรื่อง extract นะครับพอเขาพูดว่า ผลไม้อันนั้นผักอันนี้จะสามารถทำนู่นทำนี่อะไรขึ้นก็บอกอุ้ยถ้างั้นก็กินวันละกิโลเลยสิกินวันละสองกิโลเลยสิถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าหนึ่งเรากินรวมๆเลยทั้งดีและไม่ดีอยู่ในนั้นนะครับแต่ถ้าพอสกัดแล้วเนี่ยเราไม่ได้กินรวมๆของไม่ดีทิ้งไปแล้วของดีเนี่ยมันมาเป็นสุดยอดแล้วมันถูก fortify ด้วยนะฮะนี่คือ
ผสมที่มีการเสริมฤทธิ์กันอย่างทวีคูณแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราคำนึงถึงต่อไปก็คือว่าเราจะต้องใช้กลไกในการดูแลสุขภาพคนที่มันปัจจุบันทันสมัย
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเราก็ไปคิดว่าเออในเม็ดเลือดขาวของเราในร่างกายของเราเนี่ยก็คือธรรมชาติให้มาเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
จากที่เรามีสารสกัดหลายๆชุดเราก็ผสมได้หลายๆสูตรนะอาจารย์เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลักต่างสูตรต่างๆเหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารมากไปน้อยเกินไปจนทำให้เกิดภูมิคุ้มกันไม่สมดุลแล้วก็เป็นโรคต่างๆให้กลับสู่การสร้างภูมิสมดุลแล้วก็แก้ปัญหาได้ทุกปัญหาเลย
ครับ ฮะ
นะครับและนี่คือหลังจากที่เราใช้สารน้อยแล้วก็เสริมฤทธิ์แล้วก็พิชิตโรคเพื่อทำงานให้ผ่านเม็ดเลือดขาว
อาจารย์ใช้คำว่าแก้ปัญหาทุกปัญหาเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่าไม่ได้หมายความว่ารักษาทุกปัญหา
ครับ
นะไม่ใช่รักษานะฮะ แต่เมื่อเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะปกป้องตัวเราได้
ครับ
เราเรียนสุขศึกษามาเราคงจะจำได้นะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นเหมือนทหารในร่างกายเราที่คอยป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบเป็นทหารเป็นมนุษย์ มนุษย์ขี้เกียจมีไหม มนุษย์ขยันพอดีมีไหม มนุษย์ขยันเกินมีไหม มนุษย์ที่มีจำนวนมากเกินไปมีไหม มนุษย์ที่จำนวนพอดีมีไหม มนุษย์จำนวนน้อยเกินไปมีไหม นี่แหละครับคือคำว่าสมดุล เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวมีมากเกินไป โอ้โห ถ้าเป็นกองทัพก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงกันลำบาก ถ้ามีน้อยเกินไปศัตรูมาป้องกันไม่ไหวแน่นอน
ครับ ครับ
ขยันเกินเหตุเดี๋ยวก็จะหยิบปืนขึ้นมายิงกันเอง
ครับ
ถ้าเกิดขี้เกียจเกินไปก็ปรากฏศัตรูเข้ามาก็ยังไม่ยอมทำอะไร เพราะมันก็ต้องขยันพอดีและจำนวนพอดีจึงเรียกว่าเป็นสมดุลนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์จากกลุ่มของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ อาจารย์ครับ วันนี้ได้คุยกับอาจารย์ตรงนี้แล้วเนี่ย
อาจารย์ครับผมขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
อานุภาพของเม็ดเลือดขาวเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลต่อร่างกายของเราเนี่ยอย่างสูงมากก็เพราะว่ามีจำนวนมากเหลือเกินเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงทหาร
อ่า
สองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดในร่างกายของเรานะครับ
อ่าแต่มันก็มี
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะ ได้ข่าวว่างานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแล แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ปวดเข่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ปลายปีที่แล้วเราก็มีการจัดชมรมคนเคยเป่าขวด
ปวดเข่า
นะ
คนเคยปวดเข่า
ให้มาให้มาสังสรรค์สนุกสนานกันนะฮะแล้วแต่ละคนที่เข้ามาก็คนเคยที่บอกว่าเขามีปัญหาเดินไม่ได้แล้วปวดเข่าแล้วต้องนั่งรถเข็นแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
หรือยืนนานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เต้นฮูลาฮูปให้เราดู นะครับกระโดดให้เราดู
ค่ะ
วิ่งให้เราดูยืนขาเดียวให้เราดูแล้วก็เปลี่ยนกางเกงแข่งขันกันเปลี่ยนกางเกงให้เราดู
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกเป่าขวดแน่นอนแล้ว
คือแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หายในกิจกรรมเหล่านี้
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้แน่นอนงานวิจัยอาจารย์ช่วยยังไงคะ
ครับทำ ครับ ประการแรกทีเดียวผมว่าเรามาก็มาคุยกันว่าที่เราปวดเข่า
สาเหตุก่อนอ่าได้ค่ะอาจารย์
นะสาเหตุก็อะไรนะครับ ปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
นะเกิดขึ้นจากอะไรเข่าหรือข้อทุกแห่ง จะมีอยู่กระดูกสองชิ้นต่อกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างกระดูกสองชิ้นจะมีกระดูกอ่อน ที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้การขัดสีเสียดสีกันของกระดูกสองชิ้น
อืมค่ะ
ถ้าหากไม่มี ไอตัวฟองน้ำตรงนี้มาป้องกันการเสียดสีเกิดการเจ็บแล้วก็อักเสบนะครับแล้วก็บวมร้อนแรงดังภาพนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ บนจอที่เห็นเนี่ยทางด้านซ้ายระหว่างข้อสองข้อท่อนบนของเข่ากับท่อนล่างของเข่าจะเห็นมีชั้นขาวๆตรงนั้น
อืมค่ะ
นั่นคือกระดูกอ่อน นะครับก็ป้องกันไม่ให้กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันขัดกัน
อืมค่ะ
ด้านขวาของภาพ จะเห็นว่ากระดูกสองข้อเนี่ยติดกันเลย
ก็โดนสีกันก็เจ็บใช่ไหมคะ
อ่ามันก็บดกันมันก็เจ็บนะฮะ
อืม
เจ็บแล้วก็เมื่อเจ็บมันก็อักเสบแล้วมันก็อักเสบมันก็มันร้อนแรงมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆมีการบวมเกิดขึ้นก็ทรมาน
ค่ะ ค่ะ
ต้องแก้ไขโดยการที่ให้มีฟองน้ำเกิดขึ้นมาระหว่างชั้นอีกทีนึง เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องประการแรกที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเมื่อเรารู้มากเกินไปสารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มันหลั่งมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเราสามารถลดการหลั่งสารทั้งสามของได้นะโดยเรามีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เราสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วก็เอามาผสมกันในลักษณะที่เราต้องการแล้วก็ไปทดลองกับอาสาสมัครสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีอาสาสมัครที่ใช้แป้งแคปซูลแป้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันสารเป้าหมายที่เราต้องการดูเนี่ยคือ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก interleukin สิบเจ็ดนะครับในกลุ่มที่เป็นยาหลอกคือกลุ่มที่กินที่แป้งเนี่ยสารที่หลั่งควรถือว่าให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วกลุ่มที่ที่เราเกิดขึ้นจากการวิจัยของเรามันควรจะ เป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ด้วยประสิทธิภาพของมันเราจะพบว่า
อืม
มันลดลง
ลดลงไปเยอะเลยค่ะ
ที เอ็น เอฟ alpha เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ลดไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ตัวที่สอง ลดเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารสามตัว ซึ่งเป็นสารที่ก่อปัญหาทำให้เกิดการอักเสบทำลายกระดูกมันลดลง งานวิจัยและรายงานการวิจัยของของนักภูมิวิทยาทั่วโลกยืนยันว่า อาการอักเสบและการทำทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสารสามตัวนี้ลดลงนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นอกจากว่ามันลดอาการอักเสบแล้ว มันมีความสามารถ ที่จะไปสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำไอ้กระดูกกระดูกผิวข้อ
อืม ค่ะ
ที่เราต้องการสร้างตรงนั้น เมื่อมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดภาวะของเขา มันต้องมีการเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<chuckles> ค่ะ
วัยรุ่นมันก็จะมีการสร้างอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะการเสื่อมมันก็จะมีตามมาแต่ว่าพอถึงวัยกลางคนหลังวัยกลางคนแล้ว การเสื่อมมันมีมากกว่าการสร้างแล้วถึงจุดหนึ่งมันจะไม่สร้างมีแต่เสื่อม
อืม
ว่ากระดูกอ่อนจะเสื่อมไปเรื่อยๆแน่นอนอะถ้าหากว่าเรายังเสื่อมไปตลอดชีวิตเราก็ต้องประคับประคองมันตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วนะไม่ไม่ต้องทำให้เกิดการไม่ต้องไปลดอาการอักเสบแล้วเพียงแต่ประคับประคองมันไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อาสาสมัครของเราที่เขาเอาเอาครีมมาให้ดู
ค่ะ
จากเอ็กซเรย์นะครับ
ค่ะค่ะ
สองเดือนเขาบอกก็ก็เห็น
ก็เห็นว่ามันขึ้นมาจริงๆอ๋อ
ก็เห็นครับก็เห็นว่ากระดูกมันเริ่มห่างกันกระดูกสองชิ้น
อืมค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ
คนที่เขามีปัญหา จะต้องเข้าไปผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่า อีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาฟัง เราบรรยาย ตอนบรรยายวันพุธเนี่ยเดินกระเพกเข้ามา
อืมค่ะ
นะ วันอาทิตย์เดินปลอเข้ามาเลย
ถ้างั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้สมมติกำลังตัดสินใจผ่าเข่าอยู่เข้ามาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้นะคะ
ครับ ครับก็เชิญเลยครับ
<laughs>
สิ่งที่เราทำนั้นต้องมีประสิทธิภาพ ต้องปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแน่นอน มิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดชีวิตถ้าหากใครใช้แล้วมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนใช้แล้วมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะมีความภาคภูมิใจนะ
ค่ะ
อยากจะฝากงานวิจัยชิ้นนี้ให้เป็น
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทราบถึงสาเหตุอาการแล้วก็การดูแลนะคะเรื่องปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลปัญหาสุขภาพนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะจะเป็น